กดปุ่มเปิดปิดมือถือแล้วไม่สามารถปิดเครื่องได้ทำง่ายๆยกตัวอย่างกดปุ่มปิดมือถือนะครับ ซึ่งจะไม่ขึ้นแสดงปุ่มปิดเครื่องหรือรีบูตเครื่องนะครับ วิธีแก้ไข แตะที่การตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ ต่อไปแตะที่การตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วให้เราแตะที่ปุ่มลัดท่าทาง ต่อไปแตะที่ปิดเครื่องหรือรีบูตยกตัวอย่างถ้าเราต้องการปิดเครื่อง กดที่ปุ่มปิดเครื่องพร้อมปุ่มระดับเสียงนะครับ แต่ตัวอย่างในคลิปจะเลือกกดค้างที่ปุ่มเปิดปิดเครื่อง 3 วินะครับ ซึ่งจะใช้ปิดเครื่องแค่ปุ่มเดียวนะครับ ยกตัวอย่างกดค้างปุ่มปิดเปิดเครื่องมือถือไว้ 3 วิ ก็จะสามารถให้เราเลือกปิดเครื่องหรือรีบูตเครื่องได้นะครับ วิธีแก้ไขง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ